โอมือโชเปอร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมกับหลานชายจะพาทุกคนมาทำเมนูแกงมันดอยใส่ปูห้วยครับ อยากจะบอกว่ามันดอยได้กินแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับทุกคน และนอกจากหลานชายวันนี้มีแม่ด้วยนะครับ จะมาช่วยทำเมนูสำหรับวันนี้ครับ พอล้างเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะปอกเปลือกและมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้คนที่ทำคือแม่นะครับ มันดอยตอนดิบจะกรอบ แต่ตอนสุกจะนุ่มอร่อยมากครับสำหรับใครอยากกินต้องมาอยู่ที่บนดอยแล้วนะครับ ระหว่างที่แม่ทำขั้นตอนนี้ผมกับหลานชายก็จะไปทำหน้าที่อื่นนะครับ หลานชายก็จะไปล้างปูนะครับ ส่วนผมก็จะไปเตรียมเครื่องปรุงสำหรับทำเมนูวันนี้ครับ และปูที่ใช้มาแกงวันนี้เป็นปูลำห้วยได้มาจากตอนเข้าป่าลึกไปตามหาควายครับ ที่ปูตัวเล็กไม่ใช่ลูกปูนะครับ แต่ปูป่าตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ และตอนนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมทำเมนูสำหรับวันนี้แล้วครับ ตอนนี้ก็จะให้หลานชายตั้งหม้อก่อนเลยนะครับ ทุกคน จากนั้นก็ใส่มันลงไปครับ ต่อด้วยปูนะครับ ใส่ไปจนหมดแล้วก็ทำการปิดฝาหม้อครับ รอไปก่อนจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ เพื่อที่จะทำการปรุงต่อครับ เครื่องปรุงเราใส่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ เกลือ ผงนัว พริก ในพริกเราใส่ขมิ้นด้วยนะครับ ช่วงระหว่างที่รอสุกคือหลานชายชิลมากครับ กินผลไม้ไปด้วยนอนเล่นไปด้วยครับ และเมนูของเราวันนี้ก็ได้กินแล้วครับทุกคน มันดอยใส่ปูป่าครับ เพิ่มความหอมความน่าทานด้วยผักชีโรยหน้าสักหน่อยนะครับ และตอนนี้ผมก็ยกจานเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาความอร่อยและรสชาติอาจจะไม่เต็มสิบสำหรับคนดู แต่ก็อยากจะชวนมาทานด้วยกันนะครับ